สรุปคิวงานเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ ว่าหมอลำวงไหนเนี่ยมีคิวงานเยอะที่สุด และหมอลำน้องใหม่มาแรงวงนี้นะคะ ไม่คิดว่าจะมาติด top ด้วย โอ้โหมาแรงมากๆ แต่ต้องขอบอกก่อนเลยว่าเดือนมีนาคมค่ะ เป็นเดือนแห่งการว่าจ้างหมอลำก็ว่าได้นะ หมอลำคิวงานเป๊ะปังมากแต่ละคณะนะคะ และวันนี้เราก็อยู่กับบ่าวโจ้ดีไซน์เช่นเคยค่ะ เราจะมาพูดถึงคิวงานของเดือนมีนาคมแล้วกันบ่าวโจ้ค่ะ
ครับผม คิวงานหมอลำเดือนมีนาคมนะสาวสี
ค่ะ
บอกได้เลยว่าโอ้โห หลายๆวงก็คิวงานเต็ม มีบางวงคิวงานเต็มคือไม่มีวันพักเลยก็มี
ค่ะ ค่ะ
อ่า ถือว่าเป็นเดือนสุดฮอตของหมอลำเลยนะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นงานบุญเข้าจีบุญพาเวทบุญ
ค่ะ ค่ะ
หลายๆบุญเนาะก็จะรวมอยู่ในนี้หมดเลย
ค่ะ
ใช่ไหม
อ่า ก็เรียกได้ว่าหลังจากที่ออกพรรษามาทางภาคอีสานหรือภาคอื่นเงี้ยค่ะหมอลำก็จะ
อืม อืม
on tour เพราะว่า
ครับ
หน้าฝนหมดพอดีบ่าวโจ้อ่าแต่ช่วงเดือนมีนาคมรู้สึกว่าปังมากเลย
อ่ะ ครับผม
อ่ะ
อ่ะและวันนี้บ่าวโจ้กับสาวสีนะครับผมจะมาเปิดคิวงานหมอลำประจำเดือนมีนาคมพี่น้องครับ
ค่ะ
หมอลำวงไหนอยู่อันดับที่หนึ่ง
ค่ะ
เราขออนุญาตจัดห้าอันดับแล้วกันนะครับเนาะห้า
ค่ะ ค่ะ
อันดับที่ห้าเลยครับ อันดับที่ห้าโอ้โห หมอลำน้องใหม่มาแรงครับ นั่นก็คือวงวงเจริญบันเทิงศิลป์ครับ
ค่ะ โอ้โห
อยู่ในอันดับที่ห้านะครับผมมีคิวงาน ยี่สิบเจ็ด คิวงานในเดือนมีนาคมนะครับ
ค่ะ
ฮอตมากๆเลยนะ
อ่า
ขอดูคร่าวๆนะ ยี่สิบเจ็ด คิวงานนี้ก็วันที่หนึ่งนะครับ งานแรกอยู่อุดร วันที่สองสกลนะครับ วันที่สามอุดรธานี วันที่สี่มหาสารคามอ๋อวันที่ห้านะครับ
ค่ะ
วันที่ห้ามหาสารคาม วันที่หก
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ครับ วันที่เจ็ดนะครับ มหาสารคาม วันที่แปดสกลนคร เก้ายโสธรสิบศรีสะเกษครับ
ค่ะ
สิบสองอุบลราชธานี สิบสามมหาสารคามครับ สิบสี่อุดรธานี สิบห้าบึงกาฬ สิบหกอุดรธานี สิบเจ็ดอุดรธานี สิบแปดขอนแก่นครับ สิบเก้าอุบลราชธานี ยี่สิบศรีสะเกษครับ ยี่สิบสองชัยภูมิ ยี่สิบสามอุดรธานี ยี่สิบสี่สกลนคร ยี่สิบห้านครพนม ยี่สิบหกกาฬสินธุ์ ยี่สิบเจ็ดเพชรบูรณ์ ยี่สิบเก้าอุดรธานี สามสิบยโสธร สามสิบเอ็ดร้อยเอ็ด โอ้
โอ้
อ่ะ
ปังมากค่ะ
ครับผม และอันดับที่ห้าร่วมกันกับทางวงเจริญบันเทิงศิลป์เนี่ยก็คือ
หมอลำเสียงอีสานค่ะ
หมอลำเสียงอีสานครับ มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คิวงานเหมือนกันสาวสี
ค่ะ วันที่หนึ่งนะคะ อยู่ร้อยเอ็ด
ครับ
วันที่สองอยู่อุบลราชธานี สามอุบลราชธานี วันที่สี่อยู่ที่ศรีสะเกษ ห้าอยู่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครับ
หกอยู่อุดรธานี เจ็ดอยู่อุดร แปดก็อยู่อุดรอีกค่ะแล้วก็เก้าอยู่ขอนแก่น
ครับ
วันที่สิบว่างนะคะ
ครับ
สิบเอ็ดจังหวัดสกลนคร สิบสองสกลนคร สิบสามจังหวัดอุดรธานี สิบสี่อุดรนะคะ สิบห้าก็อุดรธานีค่ะ แล้วก็สิบหกนี่อยู่บึงกาฬนะคะ
อ่าสิบเจ็ดอุบลราชธานีอ่าสิบแปดก็ศรีสะเกษครับสิบเก้าว่าง
ขออ่าสิบเจ็ดค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบนะครับอยู่ที่ศรีสะเกษยี่สิบเอ็ดศรีสะเกษยี่สิบสอง
ค่ะ
ยี่สิบสามว่างนะครับแล้วก็ยี่สิบสี่เนี่ยชัยภูมิยี่สิบห้า
ค่ะ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอ่ายี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับกรุงเทพบันเทิงอ่ะแล้วก็ยี่สิบเจ็ดนะครับอยู่ที่สระแก้วยี่สิบแปดอยู่ที่ปราจีนยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยเขาบอกว่ารอยืนยันสถานที่ก็ไม่แน่ใจว่า
ค่ะ อ่า ออนทัวร์
on tour ที่ไหนแต่ก็มีคิวงานทั้งหมดยี่สิบเจ็ดคิวงาน
อ่า ค่ะ
อยู่ในอันดับที่ห้าร่วมกันกับทางวงเจริญบันเทิงศิลป์ครับอ่ะ
ค่ะ
มาถึงอันดับต่อไปนะครับอันดับที่สี่ได้แก่ ซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับ
ค่ะ
มีคิวงานทั้งหมดยี่สิบแปดคิวงานนะครับอ่ะ
ค่ะ สารบันเทิงศิลป์นะคะวันที่หนึ่งจังหวัดนครราชสีมาสองจังหวัดนครราชสีมาสามสารคามสี่ขอนแก่นห้าอุดรหกอุดรธานีแล้วก็เจ็ดก็บุรีรัมย์แปดขอนแก่นเก้าอุดรธานีแล้วก็สิบจังหวัดสกลนครสิบเอ็ดจังหวัดหนองคายใช่ไหมอ่าปาโจ้ได้ไปดูแล้วก็สิบสองก็ภูเรือค่ะจังหวัดเลยแล้วก็สิบสามอุดรธานีสิบสี่ขอนแก่นสิบห้าจังหวัดศรีสะเกษสิบหกจังหวัดบุรีรัมย์สิบเจ็ดจังหวัดศรีสะเกษสิบแปดว่างสิบเก้าบึงกาฬยี่สิบนครพนมยี่สิบเอ็ดอุดรธานียี่สิบสองกาฬสินธุ์ยี่สิบสามบึงกาฬยี่สิบสี่อุดรธานียี่สิบห้าขอนแก่นยี่สิบเจ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะแล้วก็ยี่สิบเก้าอุบลราชธานีสามสิบยโสธรสามสิบเอ็ดบ้านอ่าสกลนครค่ะ
ครับ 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 ครับผมอ่ะซานเล้าบันเทิงศิลป์อยู่อันดับที่สี่นะครับและก็อันดับที่สี่ร่วมกันกับทางซานเล้าบันเทิงศิลป์เนี่ยมีทั้งหมดยี่สิบแปดคิวงานเท่ากันนั่นก็คือค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก
ค่ะ อ่า
อ่าเขาก็เป็นทั้งค่ายเพลงเป็นทั้งวงเหมือนคล้ายๆก็วงหมอลำเหมือนกันอ่าเนาะก็รับงานเหมือนกันนะมีทั้งห่มดยี่สิบแปดคิวงาน
อ่า อ่าค่ะ ค่ะ ใช อยู่ในเครือ
ทั้งในและต่างประเทศด้วยนะ
อ่า ค่ะ
โอ้โหยี่สิบแปดคิวงานนะครับของทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนาะ
ค่ะ
วันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งมีสองงานครับหนึ่งเนี่ยงานแรกนะครับอยู่ที่บุรีรัมย์งานที่สองอยู่ขอนแก่นครับ
มีสองงาน ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สองกับสามสี่งดรับงาน
ค่ะ
วันที่ห้านครปฐมครับวันที่หกเนี่ยถ่ายแบบโปรไฟล์ศิลปินครับวันที่เจ็ดนะครับงานอยู่สระบุรีวันที่แปดนะครับขอนแก่นวันที่เก้ามีสี่งานด้วยกันครับ
ค่ะ โอ้โห
วันที่เก้าเนี่ยมีสี่งานงานที่หนึ่งนะครับสระแก้วงานที่สองนะครับอยู่ที่ อ่าอำเภอหนองสองห้อง
นครปฐม
จังหวัดขอนแก่น
อ๋อค่ะค่ะ
เนาะแล้วก็งานที่สามนะครับอยู่ที่โพนทองร้อยเอ็ดงานที่สี่อยู่ที่ขอนแก่นครับอ่า
ค่ะ ซึ่งเขามีให้เลือกหลากหลายศิลปินค่ะ
วันที่สิบนะครับวันที่สิบก็มีสองงาน
ค่ะ
งานแรกนะครับอยู่ที่ฟินคลับ งานที่สองนะครับอยู่ที่ขอนแก่น
ค่ะ อ่า
บ้านผือนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันที่สิบเอ็ดอ่าสิบเอ็ดเขาเตรียมบินยุโรป
ค่ะ
สิบสอง สิบสอง สิบสามเดินทางเดินต่างประเทศนั่นแหละเดินทางไปต่างประเทศ
ค่ะ เพราะว่าอู้เดินทางไกลค่ะ
อ่าสิบสี่กับสิบห้า สิบหกเนี่ยคอนเสิร์ตต่างประเทศ
ค่ะ
วันที่สิบเจ็ดนะครับศิลปินที่จะไปเดินทางต่างประเทศเนี่ยเดินทางกลับสิบแปดซ้อมกลุ่มปิดครับแล้วก็สิบเก้าเนี่ยเป็นกลุ่มปิดสตรีมมิ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าเป็น stream live
ค่ะ
เนาะเป็น live stream ครับแล้วก็ยี่สิบนะครับวันที่ยี่สิบอยู่ชัยภูมิยี่สิบเอ็ดสกลนครยี่สิบสองขอนแก่นยี่สิบสามว่างครับยี่สิบสี่ซ้อมกลุ่มปิดยี่สิบห้ากลุ่มปิด
ค่ะ
live stream นะครับยี่สิบหกถ่าย
ค่ะ
เอ็ม วี แล้วก็มีงานที่กทมด้วยแล้วก็ยี่สิบเจ็ดนะครับจังหวัดหนองคายยี่สิบแปดนะครับอยู่ที่ขอนแก่นยี่สิบเก้าหนองคายสามสิบบุรีรัมย์สามสิบเอ็ดถ่าย
ค่ะ ใคร
เอ็ม วี ครับ
ค่ะ
อ่ารวมทั้งมีวันว่างวันงดรับงานแล้วก็มีบางวันมี สามสี่ คิวงานเนี่ยรวมทั้งหมดคิวงานของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับคร่าวๆเนาะในเดือนมีนาคมมีทั้งหมดยี่สิบแปดคิวงานครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า อ่ะมาถึงอันดับที่สามครับ
ค่ะอันดับที่สามก็มีถึงสองวงด้วยกันค่ะ
ครับผมอ่ะวงแรกคือหมอลำเสียงวิหกครับ
ก็ ค่ะ วงเสียง
มีทั้งหมดยี่สิบเก้าคิวงาน
โอ้โห
ครับอยู่ในอันดับที่สามนะครับอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เสียงวิหกอ่ะ
หนึ่งอุบลราชธานีสองศรีสะเกษสามศรีสะเกษสี่ร้อยเอ็ดห้าว่างรับงานหกศรีสะเกษเจ็ดอุบลราชธานีแปดศรีสะเกษเก้ากาฬสินธุ์สิบ
ครับ
ร้อยเอ็ดสิบเอ็ดอำนาจเจริญสิบสอง
ครับ
อุดรธานีสิบสามสกลนครสิบสี่กาฬสินธุ์สิบห้าอุดรธานีสิบหกนครพนมสิบเจ็ดอุดรธานีสิบแปดอุดรธานีสิบเก้ามหาสารคามยี่สิบอุบลราชธานียี่สิบเอ็ดร้อยเอ็ดยี่สิบสอง จังหวัดบุรีรัมย์ยี่สิบสามอุดรธานียี่สิบสี่ชัยภูมิยี่สิบห้าอุดรธานียี่สิบหกชัยภูมิยี่สิบเจ็ด ร้อยเอ็ดยี่สิบแปดจังหวัดสกลนครยี่สิบเก้าว่างรับงาน สามสิบจังหวัดบุรีรัมย์สามสิบเอ็ดศรีสะเกษค่ะ
ครับอ่า
อ่า ก็รวมทั้งหมดยี่สิบเก้าค่ะ
และ ครับผมมีทั้งหมดยี่สิบเก้าคิวงานและอีกหนึ่งวงนะครับที่มียี่สิบเก้าคิวงานเท่ากันแล้วก็อยู่ในอันดับที่สามนะครับนั่นก็คือหมอลำแพรวพราวแสงทองครับมีทั้งหมดยี่สิบเก้าคิวงานอยู่ในอันดับที่สามร่วมกับทางเสียงวิหกเนาะ
ค่ะ แพรวพราวแสงทองค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันที่หนึ่งนะครับสนามทูปะเตมีครับสองอยู่ระนองส ม อ่าบางขุนพรหมนะครับสี่ซ้อมลิเกห้าชัยนาทอ่าลิเกบ้านพระเอกซันนะครับหกอยู่ที่กบินครับเครือสารพัดวันที่เจ็ดนะครับอยู่ที่ตลาดรวยทรัพย์วันที่แปดนะครับอยู่ที่กรุงเทพวันที่เก้านะครับอยู่บึงกาฬ
ค่ะ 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 ค่ะ
สิบ อ่ายโสธรนะครับสิบเอ็ดเนี่ยบ้านแม่ยุ้ยครับสิบสองพักครับสิบสามนครพนมสิบสี่อยุธยาสิบห้าสมุทรสาครครับวันที่สิบหกนะครับระนองสิบเจ็ดปราจีนบุรีสิบแปดสมุทรสาครสิบเก้านะครับน้องเพลงไปถ่าย
ยโส ค่ะ ค่ะ
เอ็ม วี
ค่ะ
ยี่สิบนะครับ เอส พี Light Vogue
ที่สี่
พิเศษอ่าแล้วก็ยี่สิบเอ็ดนะครับอยู่ที่ปลวกแดงยี่สิบสองอยู่ที่สระบุรียี่สิบสามสระแก้วยี่สิบสี่บุรีรัมย์
ค่ะ
ยี่สิบห้าซ้อมลิเกยี่สิบหกชัยนาทยี่สิบเจ็ดพัทยายี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ รอยืนยันสถานที่อ่าแล้วก็สามสิบเอ็ดนะครับงดรับงานก็เท่ากับมีคิวงานทั้งหมดเนี่ยที่เขาลงไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเก้าคิวงานเลยอยู่อันดับที่สาม อ่า
ค่ะ
โอเคครับต่อมานะครับอันดับที่สองที่มีคิวงานทั้งหมดสามสิบคิวงานได้แก่
มีสามวงด้วยกัน
สี่ครับ
ค่ะ อ๋อสี่วงเหรอคะอ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ่า ได้แก่หมอลำคำผุนร่วมมิตรครับมีทั้งหมดสามสิบคิวงานนะครับขอไปเร็วๆเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
วันที่หนึ่งนะครับขอนแก่นสองศรีสะเกษสามสุรินทร์สี่ว่างห้าบึงกาฬหกบึงกาฬเจ็ดอุดรแปดเลยนะครับเก้าอยู่ที่มุกดาหารสิบอุดรธานีสิบเอ็ดอุดรธานีสิบสองนครพนมสิบสามหนองคายสิบสี่สกลนครสิบห้าสกลนครนะครับสิบหก หนองบัวลำพูสิบเจ็ด เพชรบูรณ์สิบเก้าเลย อ่ะสิบแปดเลยสิบเก้าเลยยี่สิบหนองบัวลำพูแล้วก็ยี่สิบเอ็ดนะครับขอนแก่นยี่สิบสองเลยยี่สิบสามนครพนมยี่สิบสี่นครพนมยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าอุดรธานียี่สิบหกบึงกาฬยี่สิบเจ็ดนครพนมยี่สิบแปดอุดรธานียี่สิบเก้าหนองบัวลำพูสามสิบนครราชสีมาสามสิบเอ็ดบุรีรัมย์ครับ
ค่ะ
มีว่างแค่วันเดียววันที่สี่
ค่ะ
อ่ะต่อมานะครับหมอลำใจเกินร้อย
ค่ะ
อ่ะสี
หมอลำใจเกินร้อยนะคะหนึ่งอุดรธานีสองกำแพงเพชรสามพิจิตรสี่ชัยภูมิห้าชัยภูมิ
ครับ ครับ
หกขอนแก่นเจ็ดอุดรแปดสกลเก้าหนองคายสิบอุดรธานีแล้วก็สิบเอ็ดร้อยเอ็ดสิบสองอำนาจเจริญสิบสามศรีสะเกษสิบสี่สุรินทร์สิบห้าขอนแก่นสิบหก หนองคายสิบเจ็ดนครพนมสิบเก้าชลบุรียี่สิบปทุมธานียี่สิบเอ็ดกทมยี่สิบสองจังหวัดระยองยี่สิบสามชัยภูมิยี่สิบสี่มหาสารคามยี่สิบห้าบุรีรัมย์ ยี่สิบหกอุดรธานียี่สิบเจ็ดอุดรธานียี่สิบแปดเลย ยี่สิบเก้าชัยภูมิสามสิบปราจีนบุรีสาม สิบเอ็ดกทมค่ะ
ครับผมอ่าต่อมานะครับ
ค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ค่ะ
วันที่หนึ่งนะครับหนึ่งศรีสะเกษสองขอนแก่นสามขอนแก่นสี่ชัยภูมิห้าว่างนะครับหกหนองบัวลำพูเจ็ดโคราชแปดศรีสะเกษเก้าอุบลราชธานีสิบบุรีรัมย์สิบเอ็ดร้อยเอ็ดสิบสองบุรีรัมย์สิบสามร้อยเอ็ดสิบสี่อุดรธานีสิบห้ามหาสารคามสิบหกอุดรสิบเจ็ดหนองคายสิบแปดอุดรสิบเก้าเลยสามสิบอ๋อสิบเก้าเลยยี่สิบนะครับอยู่ที่ขอนแก่นยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดอุบอุอุบลยี่สิบสองศรีสะเกษยี่สิบสามบุรีรัมย์ยี่สิบสี่สระแก้วยี่สิบห้าสระแก้วยี่สิบหกปทุมธานียี่สิบเจ็ดนนทบุรียี่สิบแปดกทมมีนบุรีนะครับยี่สิบเก้าโคราชสามสิบมหาสารคามสามสิบเอ็ดสุรินทร์ครับ
ค่ะ
อ่าต่อมานะครับประถมบันเทิงศิลป์ก็อยู่อันดับที่สองเหมือนกันเนาะ
วง ค่ะ มี สามสิบ คิวงานค่ะ
ครับ
หนึ่ง ขอนแก่น สองร้อยเอ็ด สาม อุดร สี่ อุดร ห้า ศรีสะเกษ หก อุดร เจ็ด ขอนแก่น แปด โคราช เก้า เพชรบูรณ์ สิบเอ็ด อุดร สิบสอง ร้อยเอ็ด สิบสาม ร้อยเอ็ด สิบสี่ ศรีสะเกษ สิบห้า ศรีสะเกษ สิบหก ศรีสะเกษ สิบเจ็ด อุบล สิบแปด อุบล สิบเก้า สุรินทร์ ยี่สิบ ขอนแก่น ยี่สิบเอ็ด อุดร ยี่สิบสอง ศรีสะเกษ ยี่สิบสาม อุบล ยี่สิบสี่ บุรีรัมย์ ยี่สิบห้า บุรีรัมย์ ยี่สิบหก กาฬสินธุ์ ยี่สิบเจ็ด ยโสธร ยี่สิบแปด ร้อยเอ็ด ยี่สิบเก้า สุรินทร์ ยี่ สามสิบ ขอนแก่น สามสิบเอ็ด สกลค่ะ
ครับผมอ่ะนี่ก็คือทั้งสี่วงที่อยู่ในอันดับที่สองมีทั้งหมดสามสิบคิวงานนะครับต่อมานะครับอันดับที่หนึ่งหมอลำที่มีคิวงานเยอะที่สุดนะครับในเดือนมีนาคมมีคิวงานเต็มเลยครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ไม่มีวันว่างไม่ได้พักเลย
ค่ะ
นั่นก็คือหมอลำอีสานนครศิลป์นะครับ
โอ้โห
มีคิวงานทั้งหมดสามสิบเอ็ดคิวงาน
ค่ะ
ถือว่าปังมากๆนะครับ
ค่ะ
อ่าวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งสกลนครสองขอนแก่นสามชัยภูมิสี่อุดรห้าอุดรหกเลยเจ็ดอุดรแปดร้อยเอ็ดเก้ากาฬสินธุ์สิบศรีสะเกษสิบเอ็ดยโสธรสิบสองอุบลสิบสามร้อยเอ็ดสิบสี่บึงกาฬสิบห้าบึงกาฬสิบหกนครพนมสิบเจ็ดอุบลราชธานีสิบแปดร้อยเอ็ดสิบเก้าอุบลยี่สิบยโสนะครับยี่สิบเอ็ดร้อยเอ็ดยี่สิบสองร้อยเอ็ดยี่สิบสามศรีสะเกษยี่สิบสี่อุบลยี่สิบห้านะครับกาฬสินธุ์ยี่สิบหกสกลยี่สิบเจ็ดอุดรยี่สิบแปดขอนแก่นยี่สิบเก้าขอนแก่นสามสิบชัยภูมิสามสิบเอ็ดอุดรธานีครับโอ้โห
ค่ะ
ไม่มีวันพักเลยเต็มครับ
ค่ะ สุดยอดเต็ม
และมีหมอลำอีกหนึ่งวงที่อยู่ในอันดับที่หนึ่งเหมือนกัน นั่นก็คือ
ค่ะ หมอลำดาราค่ะ ระเบียบวาทศิลป์ค่ะโอ้โห
อื ม ก็ อยู่ในอันดับหนึ่ง
ครองแชมป์ตลตลอดเลยเนาะช่วงนี้ค่ะ
อ่าอยู่ในอันดับหนึ่งร่วมกับทางอีสานนครศรีมีคิวงานทั้งหมดสามสิบคิวงานสามสิบเอ็ดคิวงานเท่ากันอ่ะ
ค่ะหนึ่งขอนแก่นสองร้อยเอ็ดสามร้อยเอ็ดสี่โคราชห้าสระบุรีหกชัยนาท
ครับ
เจ็ดฉะเชิงเทรานะคะแปดระยองเก้าปทุมธานีสิบโคราชสิบเอ็ดศรีสะเกษสิบสองร้อยเอ็ดสิบสามสุรินทร์สิบสี่ศรีสะเกษสิบห้าร้อยเอ็ดสิบหกอุบลสิบเจ็ดกาฬสินธุ์สิบแปดบึงกาฬสิบเก้ากาฬสินธุ์ยี่สิบมหาสารคามยี่สิบเอ็ดศรีสะเกษยี่สิบสองขอนแก่นยี่สิบสามศรีสะเกษยี่สิบสี่อุบลยี่สิบห้าอุบลยี่สิบหกมหาสารคามยี่สิบเจ็ดเลยนะคะยี่สิบแปดอุดรยี่สิบเก้าร้อยเอ็ดสามสิบชัยภูมิสามสิบเอ็ดบุรีรัมย์ค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับผมโอ้้เต็มเหมือนกันไม่มีวันพักเลยอ่า
โอ อืม
นี่ก็คือวงที่ได้อันดับหนึ่งนะครับสองวงก็คือระเบียบวาทศิลป์และอีสานนครศิลป์มีคิวงานทั้งหมดเต็ม
ค่ะ ค่ะ อ่า
ทั้งเดือนมีนาคมนะครับอ่ะ